ไอซ์อภิษฎาพาน้องเลอาไหว้ผู้บริหารคนดัง คุณป้าให้ทองรับขวัญเส้นเบ้อเร่อ ผ่านพ้นวันเกิดอายุครบหนึ่งขวบไปเมื่อ สิบ มกราคมที่ผ่านมานี้สำหรับน้องเลอาลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของนักแสดงสาวคนสวยไอซ์อภิษฎา ที่ล่าสุดไอซ์นั้นก็ได้พาลูกสาวไปไหว้ป้านิดอรพรรณ ประธานบริษัทโพลิพัทซึ่งงานนี้ป้านิดนั้นก็ได้ให้ทองเส้นใหญ่เป็นของขวัญวันเกิดย้อนหลังให้กับน้องเลอาด้วยล่ะค่ะ โดยโพสต์นี้แม่ไอซ์นั้นได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า เลอาขอบคุณป้านิดมากเลยค่ะ หนูเลอาน่ารักไม่งองแง ใครเห็นต่างก็พากันหลงรักสุดๆเลยล่ะค่ะ เพิ่งจะหนึ่งขวบแต่ฉายแววความสวยมาเต็มเลยล่ะค่ะน้องเลอา และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ